สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
โครงการการแข่งขัน Esports ระดับ South East Asia ความร่วมมือระหว่าง อิมพีเรียลเวิลด์ และ VSPO กับ PUBG MOBILE ที่ศูนย์การค้า อิมพีเรียลเวิลด์ สำโรง อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ก็จะเป็น
คุณโอฬารกิจเลิศไพโรจน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์
ระดับประเทศหรือระดับนานาชาติ ที่ทำงานเกี่ยวกับกีฬา
สำโรง นางสาวนิตยาสุพัฒน์เดชากุลผู้อำนวยการศูนย์กีฬาของอิมพีเรียลเวิลด์
ส่วนตัวข้าพเจ้าเอง ได้มีทราบว่าทางวี เอส พี โอและ PUBG Mobile จะทำการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตในประเทศไทย
และนายกสมาคมส่งเสริมกีฬาอาชีพจังหวัดสมุทรปราการ Mister Clement Hui, Business Development Director of Southeast Asia VSPO Global Business Group และ
จึงได้เรียนปรึกษาท่านสงครามและได้รับการสนับสนุนให้ Imperial World สำโรง ได้เข้ามาเป็นพันธมิตรเพื่อใช้สถานที่ในการ
Mister Andrew Manugian Country Head from PUBG ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันที่มีชื่อว่า
ชุมชนและ มาร่วมกัน ใน ด้าน
PMSL หรือ PUBG MOBILE SUPER LEAGUE Summer สองพันยี่สิบสี่ PMSL SEA Summer ซึ่งเป็นการแข่งขัน Esports ระดับนานาชาติจัด
ที่ประสบความสำเร็จ ของ สมุทรปราการ ให้มามีส่วนร่วม ว่าศักยภาพของ
อิมพีเรียลเวิลด์สำโรง
ขึ้นที่ Imperial World สำโรงระหว่างวันที่แปดพฤษภาคมถึง
วางจุดยืนของตัวเอง ว่าเป็นการ
สองมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นางสาวนิตยากล่าวถึงโครงการนี้ว่าสืบเนื่องจากตนได้รับคำแนะนำจากคุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์ที่ปรึกษาพณท่านนายกรัฐมนตรีว่าท่านสนใจในกีฬา
ศูนย์กลางของศูนย์กลางบริการและกิจกรรม ต่างๆเพื่อรับใช้ชาวสมุทรปราการ และประเทศใกล้เคียง
Esports มาก เพราะทราบว่ามีนักเรียนนักศึกษาของไทยให้ความสนใจในกีฬาประเภทนี้กันเป็นอย่างสูงจำนวนเยาวชนไทยที่ติดตามหรือลงแข่งขันในกีฬา Esports มีเกือบสิบ
เราได้ดำเนินการตามแนวคิดนี้มากว่าสี่สิบปี แต่ มีการปรับเปลี่ยน เข้ามาให้สอดคล้องกับความต้องการ
ล้านคนคุณสงครามคิดว่ากีฬานี้มีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาเยาวชนของไทยให้เกิดเป็นอาชีพได้หลายแขนง
ของลูกค้าชุมชน และสังคมตลอดเวลา กีฬาไทย
ทั้งด้านตัวกีฬาเอง
ในรูป
ด้านเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง
ที่ใหญ่ขึ้นมาอย่างไร
ด้านโปรแกรมมิ่งด้านการ broadcasting ด้านการตลาด
ทางด้านกีฬาก็นิยม
ด้านการสร้างสรรค์คอนเทนต์ และด้านอื่นๆอีกมากมายตัวท่านเองต้องการจะส่งเสริมนักกีฬาให้สามารถสร้างฐานอาชีพที่เด็กสนใจและมีความรักได้
ทีมอีสปอร์ตมาในอดีต ไม่ได้รับความสนใจจากผู้ เพียง
และจะหาทางให้ภาครัฐเข้ามาร่วมสนับสนุนด้วยตนเองสนใจในกีฬาประเภทนี้อยู่แล้ว
ต่อยอดกีฬา ไปสู่การพัฒนาอาชีพ ในหลาก
และเมื่อทราบว่าทาง VSPO และ PUBG MOBILE อยากจะทำการจัดการแข่ง Esports รอบที่
Forward for a very fruitful
สอง ในประเทศไทย จึงได้ส่งชื่อ Imperial World สำโรงเข้าแข่งขันร่วมกับ
cooperation with Imperial World Samrong in the
ศูนย์การค้าและศูนย์กีฬาอีกหลาย ๆ แห่งจุดแข็งที่
esports industry.
Imperial World สำโรงได้รับเลือกเป็นเจ้า ภาพจัดการแข่งขันครั้งนี้
Specializing in organizing international competitions,
น่าจะอยู่ที่ความตั้งใจจริงที่จะพัฒนากีฬาไปสู่ความเป็นมืออาชีพ
uh, we excel recruiting and also development of the
ไปสู่อนาคตทางด้านอาชีพที่หลากหลายของ เยาวชนของเราซึ่งเป็นเป้าหมายเดียวกับทาง VSPO และ
millions of fans who watch.
PUBG MOBILE สมาคมส่งเสริมกีฬาอาชีพจังหวัดสมุทรปราการที่คุณนิตยาเป็นประธานมีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริม
We are professionally equipped and commentators who bridge the gaming experience
นักกีฬาตั้งแต่ระดับสมัครเล่นให้ไปสู่ระดับอาชีพ
with insight.
ทั้งในจังหวัดสมุทรปราการและในระดับประเทศ คุณนิตยาเห็นว่าการร่วมมือทำงานกับ VSPO และ PUBG MOBILE เป็นการทำงานแบบมีอุดมการณ์ร่วมกัน
ทางเรา
มี passion ที่คล้ายคลึงกัน
เป็นการ
มีการทำงานอย่างสร้างสรรค์และมีพลังร่วมโดยมุ่งที่จะส่งเสริมกีฬา Esports ในประเทศไทยให้เป็นกีฬาที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อสังคมให้เป็นกีฬาที่จะกลายเป็นอาชีพที่เชิดหน้าชูตาต่อไปคุณโอฬารกิจเลิศไพโรจน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ Imperial World สำโรงเห็นว่าการจัดการ
commitment ที่เราระบุว่าเราต้องการจะส่งเสริม และผลักดันวงการ e-sport ให้กับ ประเทศไทยและ เกม PUBG Mobile ให้ดียิ่งขึ้น เพื่อ เป็นเหมือนกับเวทีที่ จะ
พาผู้เล่นทุก
แข่งขัน PUBG MOBILE Super League สอดคล้องกับนโยบายและเป้าหมายของ Imperial World ที่จะสร้างศูนย์กิจกรรมทางด้านกีฬาขึ้นที่บริเวณชั้น
คนไปยังเวทีระดับโลกการแข่งขันระดับโลก นั่นคือความ ตื่นตัวและ
ห้า หก เจ็ด โดยมีโครงการ Im Society ที่จะรวมกีฬาสมัยใหม่ประเภทต่างๆไว้ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็นที่ฝึกซ้อมด้านกีฬาของเยาวชนคุณโอรานต้องการที่จะสร้างโอกาสให้กับเยาวชนได้มาสัมผัสได้มารู้จักกับกีฬาที่เขาสนใจ
ทราบอยู่แล้วว่า ผู้เล่นที่มีความสามารถ และมี ทักษะในการแข่งขัน ระดับสูงสามารถทัดเทียมกับ
Imperial จะพยายามสร้างสถาบันอบรมกีฬา Academy เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้พัฒนาศักยภาพด้านกีฬาไปตามความสามารถของตน ในการแข่งขันกีฬา Esports ครั้งนี้ ทาง Imperial จะเชิญนักเรียนนักศึกษาเข้ามาชมการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบ final ที่มีการเปิดให้เข้าชมกัน และจะมีการบรรยายพิเศษเกี่ยวกับ Esports โดยจะมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีเกี่ยวกับการ streaming broadcasting และเกี่ยวกับกีฬา Esports ให้คำแนะนำกับนักศึกษาที่สนใจด้วย ในอนาคตเราวางแผนที่จะร่วมพัฒนากีฬา Esports ไปกับทีมงานของ VSPO และ PUBG MOBILE โดยมุ่งหน้าไปในทางการให้ความรู้เกี่ยวกับกีฬานี้ การปรับเปลี่ยนทัศนคติการส่งเสริมให้เกิดหลักสูตรต่างๆ ในโรงเรียนระดับมัธยมและระดับมหาวิทยาลัย โดยเน้นไปในทางการสร้างโอกาสทั้งด้านกีฬาและด้านอาชีพที่เกี่ยวข้องต่อไป โดยในปีนี้มีทีมสนใจเข้าร่วมการแข่งขันจากประเทศไทย ห้า ทีม ประเทศอินโดนีเซีย แปด ทีม ประเทศมาเลเซีย เจ็ด ทีม ประเทศเวียดนาม สี่ ทีม ภายหลังจากแถลงข่าว สงครามกิจเลิศไพโรจน์ได้พาสื่อมวลชนและผู้ร่วมแถลงข่าว เข้าชมการซ้อมการแข่งขันของแต่ละทีม ก่อนที่เริ่มการแข่งขันอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้
สองใบไม่ว่าจะ
ประสานมือไหมประสานมือไหมประสานมือไหม เอออันนี้ก็ได้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เชิญเลยเข้ามาใกล้ๆได้เลยครับ
ถ่ายไม่ได้
นี่ตอนนี้ก็คือการแข่งขันอยู่ใช่ไหม ยังยังยังพรุ่งนี้ตอน ตอนนี้เขาฝึกซ้อมกันนะ เปิดเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาชมนะ
ลงภาพพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ ใช่ อันนี้คือ exclusive มากๆเพราะพรุ่งนี้เริ่มแข่ง เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไง คือตอนเนี้ยค่ะเราได้ลีกมา แล้วลีกตัวเนี้ยค่ะจะแข่งกันเดี๋ยวตรงเนี้ยเสร็จ แล้วก็จะถึงช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด คืนนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นเวทีอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าพี่ๆสนใจเข้ามาทำข่าวก็ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งผู้บริหารเองนะคะ หรือพนักงานที่อยู่ในส่วนของ Imperium World นะคะ และทาง PUBG Mobile และทาง VSPO นะคะ ที่ได้มีการร่วมมือกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยที่ได้จัด PMSL ครั้งนี้นะคะ แล้วก็เป็นซีซั่นที่สอง แน่นอนต่อไปต้องมีซีซั่นต่อไปในรอบของ final ซึ่งครั้งนี้ซีซั่นที่สองจัดที่นี่ครั้งแรกในเมืองไทยค่ะ ก็คนไทยได้ดู แล้วก็แฟนทั่วโลกก็มีการบินมาดูที่เมืองไทยด้วย และบวกกับรอบสุดท้ายที่เป็นรอบ final ก็จัดที่นี่เหมือนกันทุกอย่างเริ่มต้นและจบที่นี่ในซีซั่นสองค่ะ ทั้งหมดมี ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบสี่ ทีมทั้งหมด สี่ ประเทศนะคะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย